สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมยังมีเมนูที่จะใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากนะครับ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ วันนี้ น่าจะไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเลยฮะขอหยิบก่อน แท้ <laughs> อันนี้คือกุนเชียงนะครับ กุนเชียงเนี่ยเป็นอาหารที่แบบทานง่ายแล้วก็เราก็กินกันบ่อยเนาะ กินกับข้าวต้มก็ได้ เอาไปยำก็ได้ หรือว่าจะทอดกินเปล่าๆกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยก็โอเคนะครับ แล้วผมไปเห็นนะคนทำกุนเชียงทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่ากระทะทอดปกติเนี่ยนะ คือมันไหม้อะนะครับ มันเป็นอะไรที่อ่อนไหวมากเลยนะ ใครที่เอากุนเชียงไปทอดในน้ำมันเนี่ยต้องยืนเฝ้าตลอดเวลาเลย ต้องคนคนคนตลอดเวลาเลย ถ้าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยคือไหม้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันหม้อทอดก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ดีนะ จะใช้เวลากี่นาทีดีนะฮะ อันนี้คือถ้า ทำครั้งหนึ่งแล้วเราก็จำไว้นะครับ ครั้งหน้าเราก็ใส่ไปเลยไม่ต้องแบบยืนเฝ้าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะไหม้เนาะ อันนี้เป็นของที่ทำกินง่ายๆ แล้วก็มีขายทั่วไปแหละ เซเว่นยังมีเลยนะครับ กุนเชียงเดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นแพ็คแบบนี้ นะฮะ ง่ายต่อการ เอาไปทำอาหารกัน ไปทำดีกว่าเนาะ กุนเชียงมาละ เราก็ หั่นกุนเชียงปกตินั่นแหละครับ เหมือนที่เราจะทอดในกระทะอะไร เห็นไหม เวลาผมหั่นกุนเชียงผมชอบทำเฉียงๆเนาะ ความหนาก็ประมาณนี้ก็พอนะ กำลังสวย กุนเชียงนี่ทำได้หลายเมนูเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเอาไปยำก็ได้นะ แต่ถ้าเอาไปยำเนี่ยใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ทำให้มันสุกก่อน แล้วก็เอาไปยำน่าจะดี เพราะว่ามันไม่ต้องทอดด้วยน้ำมันไงนะครับ ก็ ประมาณนี้กุนเชียงเราได้ละ คือไม่ต้องปรุงอะไรละ หม้ ทอดไร้น้ำมัน อันนี้จะไม่ลองฟอยล์อะไรเลยนะครับจะใส่ไปอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่า มันจะมีรูอากาศใต้ๆตะแกรงหน่อยหนึ่งให้มันแบบ ระบายอากาศได้ด้วย ข้างล่างมันจะได้สุกด้วย แล้วก็จะไม่ต้องมาพลิกอะไรแล้วเนาะเพราะว่ามัน เยอะอะ มาพลิกแต่ละอันคงจะนานอยู่ อ่ะ เรียงอย่างนี้แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในหม้อทอดกันครับ กุนเชียงเนี่ยเป็นอะไรที่ไหม้ง่ายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้อุณหภูมิประมาณสัก อันนี้160เนาะ สักครึ่งหนึ่งประมาณ170แล้วกันนะครับแล้วก็ เวลาสัก ไม่ถึง10นาทีอ่ะ ประมาณสัก8นาที ระหว่างเนี้ย ดึงออกมาบ่อยๆก็ได้นะดึงมาปุ๊บไฟมันก็จะตัดเห็นไหม ดึงมาดูบ่อยๆได้เลยกลัวมันไหม้เนาะ อันนี้ผ่านไปประมาณ5นาทีแล้วนะเดี๋ยว นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเขย่ามันซะหน่อย นะ ใส่เข้าไปต่อไฟมันก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละของผมเป็นแมนนวลก็กะๆเนาะแต่ไม่ถึง10นาทีนะ โอ้โห ดู โอเคครับ คือตอนเราออกมาแรกๆเนี่ยมันยังไม่แดงอย่างนี้นะแต่ผมทิ้งไปสักพักมันแดงอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าสีไม่สวยเนาะ เดี๋ยวขอ ปลดล็อกเอาเฉพาะตะแกรงออกมาอย่างนี้ นี่ กุนเชียงจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่คือน้ำมันที่ออกมาจากกุนเชียงนะไม่ได้แบบเป็นน้ำมันที่เราเอาไปทอด โอเคเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ นี่นะครับกุนเชียงจากหม้อทอด ไร้น้ำมัน อ่ะ ข้าวเด้งพอดีพอดีอุ่นข้าวไว้ จะกินกับกุนเชียงนี่แหละ สุกหมดทุกอันสีสวยด้วย ไม่มีน้ำมันเยอะที่แบบรู้สึก ถึงน้ำมันนะ ไม่มีเลย เหมาะแก่การเอาไปยำ ข้างนอกกรอบนิดหน่อย แต่ข้างในอ่ะคือ รวมๆแล้วรสชาติดีแล้วไม่มีชิ้นไหนที่มันไหม้ด้วยคือมันสุกกำลังดีเป๊ะเลยอ่ะ คือทอดกระทะอยากได้แบบนี้นะ พยายามทอดอย่างอยากให้ได้แบบนี้แหละแต่ว่าการทอดกระทะมันจะต้องเอาออกมาก่อนเพราะว่าความร้อนมันยังมีกุนเชียงมันก็จะ ร้อนไปเรื่อยๆบางทีกะผิดมันเหมือนจะรู้สึกว่าทอดนานเกินไปอะไรเงี้ยแต่หม้อทอดทำได้ง่ายด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเตรียมเมนู ที่ทำกับหม้อทอดเนี่ยไว้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ใครไม่อยากพลาดเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะเด้งก่อนนะครับ นะฮะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ หิวละกินข้าวนะข้าวเด้ง